بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญการอีหม่านที่เพิ่มพูนได้โปรดประสบกับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในมุมหนึ่งของการอิสร้อและเมียราจ นั่นก็หมายความว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราในขณะอิสร้อและโดยเฉพาะยิ่งในเมียราจเนี่ย ได้ประพบเหตุการณ์มากมาย นะครับ ซึ่งผมอยากจะนำเสนอสักสองเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับในขณะที่ท่านได้เดินทางเมียราจอยู่นั่นเอง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราก็ได้ไปพบ ชายกลุ่มหนึ่งแล้วก็หญิงอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับชายกลุ่มนั้นมี หม้อ เนื้อนะครับหม้อต้มซุปเนื้อหอมกรุ่นอยู่ แล้วก็อีกหม้อหนึ่งก็เป็นหม้อต้มซุปเนื้อที่เหม็นเน่าเละมีหนอนชายเต็มไปหมด แต่ชายกลุ่มนั้นนะครับ กลับไป เอาเนื้อที่เน่าเฟะเนี่ยมากินอย่างอร่อยอร่อย ทีแรกก็อร่อยพอเข้าไปในท้องก็ไปเจ็บปวดไปทรมานไปร้องไปดิ้น นะครับ และหลังจากนั้นนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เห็นกลุ่มหญิงผู้หญิงอีกเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ ผู้หญิงเนี่ยนะครับก็ได้ไปกินเนื้อมีเนื้อที่สุกสวยงามอร่อยแต่ก็ไปกินไปกินเนื้อที่มีปัญหานะครับเนื้อที่เน่า ท่านนบีก็เลยถามว่าญิบรีลกลุ่มชนกลุ่มนั้นคือใครกัน ท่านญิบรีลก็เลยบอกว่ากลุ่มผู้ชายที่มีเนื้อสุก เนื้อหอมไม่กินไปกินเนื้อเน่าก็คือกลุ่มชนผู้ชายซึ่งที่มีภรรยาที่ถูกต้องตามหลักศาสนา เขาไม่ร่วมหลับนอนไม่ร่วม หลับนอนไม่ร่วมอยู่กินไม่ร่วมสังวาสกับผู้หญิงกับภรรยานั้นแต่กลับไป หานะครับ เ, เศษเลยกับหญิงโสเภณี กับชาย กับภรรยาชาวบ้านที่ก็เรียกว่ากิ๊กนั่นเอง ก็คือมีของดีแต่ไม่กินกลับไปลักลอบกิน นะครับไปเป็นกิ๊กกับชาวบ้านคนโน้นไปกิ๊กกับเมียของคนนี้ เช่นเดียวกันครับ พวกผู้หญิงก็เช่นเดียวกันมีสามีดีอยู่แล้วแต่ก็ไม่เอ่ออยู่กับสามีแต่กลับอะไรครับ กลับไปนะครับ กลับไปหา กิ๊กซึ่งเป็นผู้ชายคนอื่น ก็คือสรุปว่า เป็นชู้กันนั่นเอง คนกลุ่มนี้ถูกทรมานด้วยการสิ่งที่กินสิ่งที่เหม็นเน่าแล้วก็เจ็บปวดทรมานปวดท้องท้องระเบิดท้องแตก นะครับนี่คือสิ่งที่นบีได้ไปพบไปเห็นมา นี่คือคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้ว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ออกห่างนะครับเพราะว่า ในนรกเนี่ยเยามุลกะอัลฟีสนาเตนหนึ่งวันเท่ากับ หนึ่งพัน ปี เอาเรื่องดีๆกลับไปอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่รักเรื่องที่สองก็คือท่านนบีไปพบชายกลุ่มหนึ่งกำลังเก็บเกี่ยวข้าวปลูกข้าวก่อนพอปลูกข้าวเสร็จมีอะไรมีรวงข้าว ขึ้นมาก็เก็บเกี่ยว รวงข้าวไป พอเอาไปเก็บเสร็จยังยังไม่ทันเสร็จเลยหันหลังกลับมาอีกที รวงข้าวใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว ก็เลยไปเก็บใหม่ แล้วก็เอาไปเก็บยังไม่ทันเสร็จกลับมาเห็นรวงข้าวมาพูดกันง่ายว่าผลของรวงข้าวนั้นเกิดขึ้นตลอด ไม่มีหยุดยั้งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยถามญิบรีลว่ากลุ่มชายกลุ่มนี้มันมันคือใครกัน นะครับ ท่านญิบรีลก็บอกอ๋อกลุ่มชายกลุ่มนี้คือพวกที่มุญาฮิดีนฟีซะบีลิลละห์ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นนักต่อสู้ในสมัยนบีทำสงครามป้องกันศาสนา ก็เช่นเดียวกันนะครับได้ผลบุญมหาศาลแบบนี้ต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็ผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์บริจาคทรัพย์สินของเขานะครับไปสร้างมัสยิดไปสร้างโรงเรียน นะครับเพื่อให้มีการปฏิบัติอามัลศาสนาอยู่ในมัสยิดเพื่อให้นักเรียนได้เรียนศาสนาอยู่ในโรงเรียนผลบุญเขาก็ต่อเนื่องเรียกว่าซอดากอฮ์ยารียะห์ มีผลบุญต่อเนื่องเช่นเดียวกัน อีกกลุ่มหนึ่งนั้นชัดเจนครับบ้านใครก็ทำได้ นั่นก็คือ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่สอนลูกของตัวเองให้อ่านฟาติฮะห์ได้ สอนลูกตัวเองให้อาบน้ำละหมาดเป็นสอนลูกตัวเองให้ละหมาดเป็น ผลบุญก็จะไหลมาเทมาสู่เขาตลอดนะครับไม่มีการหยุดยั้ง นะพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับตัวอย่างดีๆอย่างนี้รีบเอาไปเลยนะครับรีบเอาไปปฏิบัติเราไม่ได้เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็สามารถจะทำเหล่านี้ได้เนื่องด้วยกับการที่หนึ่งสอนลูกเราให้ อ่านฟาติฮะห์เป็นละหมาดเป็นอาบน้ำละหมาดเป็นมีเงินเล็กน้อยก็เอาไปบริจาคสร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนโดยไม่ให้ใครรู้นะครับ นะบริจาคแบบมือขวา บริจาคมือซ้ายไม่รู้ นั่นก็คืออุบ บริจาคแล้วก็มองไปที่อัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ฉันบริจาคแล้วนะฉันบริจาคเพื่ออัลลอฮ์นะฉันไม่ได้สนใจให้ใครมารู้แต่สนใจให้อัลลอฮ์รู้องค์เดียว ถ้าเขาทำได้อย่างนี้ภูมิใจกับอัลลอฮ์ภูมิใจก็ให้อัลลอฮ์รู้เขาจะได้ผลบุญอันยิ่งใหญ่และต่อเนื่องอย่างนี้นะครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนรบสุดท้ายนี้เลยนะครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยหนึ่งทำความดีเพราะอยากจะไปได้สวรรค์กับอัลลอฮ์ สองหยุดยั้งทำความชั่วไม่ทำความชั่วอดทนไม่ทำความชั่วเพื่อจะหลีกไกลจากความร้อนของนรก เพราะการ ทรมานในขุมนรกนั้นมันสูงสุด ความร้อนไฟนรกนั้นสูงมีความร้อนสูงกว่าไฟในดุนยาถึงเจ็ดสิบเท่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราเป็นชาวสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์กันทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์